มักคนหนุ่มมันก็บ่รอดแหมว่าซั่นยาย คบกับคนหนุ่มมา คนนี้บ่แม่นฝรั่งคนแรกหนูเดะว่าซั่น หนูนี่ได้ฝรั่งมาสามสี่คนก็คือเป็นคนหนุ่มคนหนุ่มแล้วก็คนวัยกลางคนก็บ่รอด อยู่นำกันจนแบบว่าบางคนนี่จนว่าเดี๋ยวหนูสิมาเว้าให้ยายฟังเทื่อหลังดอกว่า อันนี้เพราะว่าอันนี้หนูอยากเว้าเรื่องนี้ก่อนว่าซั่น มันอัดอั้นอืมมันอัดอั้นตันใจเลยอยากแบบอยากเว้าเรื่องนี้ก่อนมื้อหน้าหนูสัญญาเลยยายว่าซั่น น้องชื่อน้องก็น้องน้องเว้าชื่อน้องโอ๊ยบ่เว้าชื่อน้อง <laughs> ยามน้องเว้าน้องสิเว้าโตแทนชื่ออืมน้องก็เลยว่า เทื่อหน้าหนูสัญญาเลยหนูสิมาเว้าเรื่องอันอื่นให้ฟังมื้อนี้เอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ผัวก่อน อยู่นำฝรั่งสี่คนบ่รอด ผู้หนุ่มสองคนวัยกลางคนก็สองคน ก็เลยมาผู้นี้เป็นผู้เฒ่า หนูอะเกิดมาว่าซั่นพ่อแม่บ่มีพ่อกับแม่ปากัน แล้วพ่อก็หอบหนูมาไว้นำตากับเอ๊ยมาปู่กับย่าก็เลี้ยงมา แล้วด้วยความที่ว่าปู่กับย่าเพิ่นน่ะ เพิ่นมีเพิ่นมีนา มีไร่มีนาหลายมีให้คนเช่า แล้วก็เพิ่นก็มีรถขนดิน หนูก็เลยแบบว่าเกิดมานี่สบายบ่ได้บ่ได้บ่ได้ทุกข์ยาก พอหนูไปเข้ามหาลัยหนูก็ไปเรียนเอกชนนี่แหละแล้วก็เจ้าของก็เกเรเรียนบ่จบ มีผู้บ่าวนั่นนี่ก็เซาก็จนมามาเดินสายฝอลองเบิ่งว่าซั้น ก็ คือเป็นทรงคือสิคือนี่ไปดูหมอดูใดเขาก็มีแต่ทักว่า สิได้แฟนต่างชาติ ไพ่ยิปซีก็เบิ่ง ลายมือก็เบิ่ง ต้นบักขอกบักขามหนูเบิ่งเบิดว่าซั้นหนูเป็นบ้าหมอดูเพิ่นก็ว่าได้ คนหนุ่มบ่ประสบผลสำเร็จ คนกลางคนก็บ่สำเร็จ เอาผู้บาดนี้มาผู้เฒ่า ผู้ที่ห้าของหนู ตอนหนูอยู่กับเลานี่ ตอนนี้ก็คือ ตอนหนูพ้อเลาทีแรกหนูยี่สิบเก้าปี หนูอยู่กับเลามาห้าปีแล้วว่าซั้น จนหนูสามสิบสี่ยายซุมื้อนี้ เพิ่นก็เอาหนูไปอยู่เมืองนอก จดทะเบียนกัน ข้อยก็เลยถามว่า อ่า สามีน้องน่ะอายุเท่าใด ตอนไปอยู่น่ะ ตอนไปอยู่นำพ่อใหญ่ฝรั่งนี่พ่อใหญ่ฝรั่งหกสิบแปดเดะ ไปอยู่ที่แรกเพิ่นไปอยู่ห้าปีหกปี ตอนนี้พ่อใหญ่ฝรั่งเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ เพิ่นบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็คือแบบว่าพ่อใหญ่ฝรั่งนี่เป็นคนที่แบบว่า มักเรื่องจั่งซั้นแหม นอนนำกันนี่ นอนนำมื้อละสองสามเทื่อ อือ ไปอยู่นำสามปีแรกนี่น้องว่า โอ๊ยว่าซั้นคักหลายยายว่าซั้นว่า คือแบบว่าความที่ว่า เลาเกษียณแล้วเลาบ่ได้ไปหยัง แล้วเลาก็เป็นคนมีเงินก็แบบว่าเพิ่นก็มีหุ้นซื้อนั่นซื้อนี่ไว้หลาย เรื่องค่าใช้จ่ายเลาให้หนูดี หนูได้หนูได้ใช้แต่แบรนด์เนมได้ใช้แต่ของดีดี แต่กี้หนูสิใช้ระดับกลางกลางบัดนี้หนูมีเลานี่ อยู่กับเลาหนูได้ใช้แต่แพงแพงเลยว่าซั้น ข้อยก็เลยถามอยู่ว่าโตอยู่ไส น้องนี่อยู่สิงคโปร์เดะ แต่ว่าเป็นเป็นฝรั่งเดะ เพิ่นเป็นฝรั่งออสเตรเลีย แต่เพิ่นมาเฮ็ดธุรกิจอยู่สิงคโปร์ เพิ่นก็อยู่อพาร์ตเมนต์ เพิ่นก็พาไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่น้องก็มักญี่ปุ่นก็ไปดู๋ว่าซั้นโอ๊ยยายไปจนขี้คร้านไปว่าซั้นอยากไปไสเพิ่นพาไปเบิดล่ะเพิ่นเอาใจดีว่าซั้นแต่ว่าเรื่องจั่งซี้เพิ่นก็บ่เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นบ่ขาดเดะคือแบบหนูก็ต้องตามใจเพิ่นว่าซั้นข้อยก็เลยถามว่ามักบ่ล่ะว่าซั้นมักว่าซั้นเออน้องก็มักมันก็คือความต้องการเขามันตรงกัน อืม อันน้องก็มักแนวจั่งซี้เพราะว่าน้องอายุยังน้อยอยู่เนาะเออฝฝรั่งนี่เพิ่นอายุหลายแต่ว่าเพิ่นก็แข็งแรงนะเพิ่นก็ได้มันเลยว่าบาดมาตกมาปีนี้ล่ะเลาเริ่มแบบว่าหนูคิดว่าเลาหักโหมหลายว่าซั้นเลาหักโหมเลามักแต่จั่งซี้หลายบัดนี้เลาเริ่มแบบว่าร่างกายเลามันบ่ไหวมันเริ่มแบบว่าบ่สู้นกเขาบ่ตื่นแล้วยามมื้อเช้าเคยตื่นก็บ่ตื่นกลางวันก็บ่ตื่นใช้ยานี่บางเทื่อก็อยู่ไปเวลามีกิจกรรมก็แบบว่าล้มกลางกลางทางไปบ่ฮอดฝั่งจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยเว้าว่าลองว่าสิเอาเอาแบบว่าเอาคนนี่มามานอนนำเมียเจ้าของเออลองเบิ่งว่าเอามากระตุ้นเพิ่นตอนแรกอะอ่าหนูถามอยู่ว่าเป็นหยังอ่าคุณคือบ่เลือกเอาว่าเอาผู้หญิงคนอื่นมาที่เอาว่าเอาเอาเป็นแบบผู้หญิงสองคนผู้ชายผู้หนึ่งจั่งซี้นะกับเลาน่ะแม่นบ่น้องกับผู้หญิงที่ว่าเลือกมาแล้วก็กับเลาเออเลาเลยว่าบ่เพราะว่าปัญหามันบ่ได้เกิดมันบ่ได้เกิดที่ผู้หญิงมันมันเกิดที่เลาเลาก็เลยบอกว่าพอเอามาแล้วเลาบ่เลาบ่มีประสิทธิภาพแหมนกเขามันมันบ่ตีปีกแหมมันบ่ตีปีกพับปั๊บผู้หญิงสองคนก็สิคือเก่าแหมเลาก็เลยบอกว่าเลาก็เลยสิเอาผู้ชายมามานี่กับน้องอืมแล้วเลาก็สิเบิ่งอืมแต่ว่าบัดนี้ก็เว้ากันตอนแรกน้องก็บ่ยอมดอกแบบว่าแม่นว่าได้ผัวเฒ่าเขาดูแลน้องดีแหมน้องก็รักเพราะว่าน้องว่าอยู่พู้นนี่เขาก็ส่งเสียให้ตาให้ยายหนูนี่เดือนละสามสี่หมื่นให้เลยเดะยายว่าซั้นให้ตาหนูให้ตาหนูหมื่นห้ายายหนูหมื่นห้าเพิ่นให้ใช้ซั้นแม่นตาส่ำนี้ตายายเพิ่นหนูเพิ่นก็บ่ได้อึดดอกแต่ว่าเพิ่นให้แหมว่าซั้นเพิ่นให้เป็นปีใหม่เป็นหยังเพิ่นก็มีขวัญถุงอีกเพิ่นก็ให้เป็นแสนเพิ่นบ่ได้แพงแหมกับหนูนี่เพิ่นก็ให้ดีหนูก็เลยว่าเออเพิ่นก็อยากให้หนูเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากให้หนูมีความสุขเพิ่นบ่อยากให้หนูว่าทิ้งไปหาผู้อื่นแหมคันเพราะว่าเพิ่นว่าหนูอายุยังน้อยถ้าหนูบ่ได้เรื่องนี้นี่คือเพิ่นคิดเองเดะว่าซั้นถ้าหนูบ่ได้เรื่องนี้บ่มีเรื่องนี้นี่หนูก็สิทิ้งเพิ่นไปเพิ่นบ่ต้องการให้บ่ต้องการให้แบบหนูทิ้งเพิ่นไปเพิ่นอยากให้หนูอยู่กับเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิดูแลเรื่องนี้เองว่าซั้น มานี่เพิ่นก็ไปเลือกมาเพิ่นก็เปิดเพิ่นไปหาจั่งใดของเพิ่นบุเพิ่นก็ให้หนูเบิ่งเลือกอยู่สี่ห้าคนหนูก็เลือกเบิ่งหนูก็เลยว่าเออลองผู้นี้เบิ่งผู้นี้เป็นแบบก็บ่แม่นบ่แม่นฝรั่งเดะเป็นคนเป็นคนสิงคโปร์นั่นแหละก็มาคนนี้ก็เป็นบ่าวบ่ได้บ่ได้แต่งงานบ่ได้หยังเพราะว่าเลาบ่เอาเดะคนที่ว่ามีมงมีเมียเลาบ่เอาแล้วเลาก็จ้างเขาพร้อมแล้วบ่ได้ให้ให้มานอนนำฟรีฟรีจ้างเลยแล้วก็มาแล้วก็ตกลงกันว่าบ่มีคงบ่มีคลิปบ่มีถ่ายบ่มีหยังทั้งสิ้นอืมก็คืออยู่บ้านหนูเลาก็เบิ่งแหมว่าซั้นเลาก็เบิ่งมันหนูมันนี่แบบแบบบัดนี้มันก็เป็นแบบว่าพอพอเลาเบิ่งยายบ่เทื่อแรกแบบหนูหนูก็อยากอายอยู่เดะแต่ว่าหนูก็แบบว่าฝืนแหมฝืนไฟสลัวสลัวก็ฝืนนั่นล่ะว่าซั้นว่าบัดนี้ก็เจ้าของก็แบบว่าตอนแรกก็คือบ่ได้มันบ่มันบ่ได้รักเขาเนาะก็เลยแบบว่าเออดึงให้แบบดื่มย้อมใจกันแล้วก็จั่งใหม่แหมว่าซั้นพอพอหนูนอนกับเขาได้เลาผั้นนอนนำหนูได้มันก็เลยกลายเป็นมาจั่งซี้ตลอดแต่ว่าคันคือซ้ำนี่น้องว่าเดะคันซ้ำนี่ก็คือผู้ชายน่ะจะซ้ำบ่เกินสามเทื่อแล้วคือเลาก็คือบ่เอาก็ไปเอาคนอื่นมาจั่งซี้แหมแต่ว่าทุกครั้งก็จะมีการป้องกันกันว่าซั้นว่าแต่บัดนี้หนูอะก็ว่าอ่าเลาก็มีความสุขอยู่หนูก็มีความสุขแต่ว่าเฮ็ดมาจั่งซี้สิเฮ็ดจั่งซี้อะเดือนละสองเทื่อแล้วก็แต่ว่าหนูอะมันเทื่อมันก็รู้สึกมันก็รู้สึกรู้สึกบ่ดีรู้สึกผิดว่าเฮ้ยมันบ่แม่นผัวเราเว้ยคนนี้บ่แม่นผัวเรามันบ่แม่นสามีเราเหรอเฮ็ดจั่งซี้แหมแต่ว่าทั้งทั้งที่ว่าผัวอนุญาตเดะแต่ว่าหนูมันก็มีความบ่สบายใจบ่อยากเฮ็ดจั่งซี้บ่อยากว่ามีหยังกับผู้อื่นน่ะแหมคือหนูก็อยากพอหนูบอกเลาอยู่ว่าหนูสามารถที่แบบอยู่จั่งซี้ได้ก็แบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวของข้อยสิติดเหลืองเพราะว่าคันข้อยเว้าเรื่องอุปกรณ์ข้อยเคยติดเหลืองเทื่อหนึ่งในคลิปอันนี้นอกสคริปต์เด้อมันสิติดเหลืองเออก็เคยแบบว่าของปลอมจั่งซี้นะข้อยสิเว้าเป็นนั้นบ่ได้เดะอ่านั่นล่ะก็คือเว้าว่าฉันสิแบบให้เธอเบิ่งจั่งซี้แหมเลาก็บ่เอาแหมเลาก็บอกว่าเลาอยากให้หนูน่ะมีความสุขให้เต็มที่จั่งซี้แหมหนูก็เลยว่าโอ้ยยายแอหนูอย่าถามยายนั่นหนูเห็นเจ้าไปวัดดีๆว่าซั้น <laughs> ไปวัดดีๆมันเกี่ยวหยังบ่วานี้เลยว่าหนูเห็นเจ้าไปวัดดีๆมันบาปบ่ว่าซั้นเพราะว่าอั่นพระพุทธศาสนาเพิ่นก็คือสอนอยู่อั่นข้ออั่น <laughs> กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาแม่นบ่ข้อยเลยว่ามันก็สิบ่บาปติเพราะว่าผัวตัวอนุญาตแหมมันมันมันบ่ได้แบบว่าลักลักลอบแหมมันก็สิบ่บาปดอกว่าซั้นเจ้าได้ยินเสียงปู่ข้อยบ่ เสียงเสียงปู่กับลูกชาย บัดนี้อั่น เขาก็เลยว่า เดี๋ยวเสียงปู่ข้อย ข้อยก็เลยบอกว่า มันก็สิบ่บาปดอกเพราะว่าผัวโตอนุญาตมันเป็นความสุขมันมันยินยอมพร้อมใจกันหมดแหมอืม หรือว่าคันโตบ่มักโตก็บอกเลาได้ตั่วว่าซั้น หนูเคยบอกเลาอยู่ว่าซั้นเลาก็บอกว่าบ่เป็นหยังฉันฉันบ่เป็นหยังฉันแบบฉันอยากให้เธอมีความสุขเธอแบบเฮ็ดใจให้สบายผ่อนคลายโลดว่าซั้นว่า เพราะว่าคันจั่งซี้แหมเลาก็เลาก็คือแบบว่านอนนำหนูได้คือกัน นอนนำก็นอนสามคนนั่นล่ะได้ คันอยู่ผู้เดียวจั่งซี้มันก็บ่ได้แม่ยายนกเขามันก็ตายว่าซั้นว่าเออแหละ เอา หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดว่ามันผิดมันบาปบ่คอมเมนต์ให้น้องแหน่น้องว่า เม้นมาให้แหน่ว่าหนูบาปหนูนี่บ่ มันได้ผิดบ่มันได้ผิด ต่อผัวบ่มันบาปบ่แต่ว่าหมู่เจ้าอย่าลืมนะว่าเรื่องนี้ผัวเพิ่นอนุญาตเดะเพราะว่าผัวเพิ่นมันบ่สู้แล้วผัวเพิ่นแบบว่าอยากสู้แหมเพราะจั่งซี้มันก็สู้ได้นั่นนะเอาจ้ะฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ด้วยจ้าฝากคอมเมนต์ให้ด้วยจ้าโอ้มีคนมาซับข่อยเรื่อยๆอยู่แหมตอนนี้แหม สามสี่มื้อนะเงียบเงียบสิมื้อมื้อก่อนพู้นก่อนน่ะเป็นอาทิตย์ก่อนน่ะเอาจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ